สวัสดีครับพวกเรา chadol Official ใน อี พี พิเศษ อี พี ที่ สาม นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวถุงคลุมเสื้อนะครับซึ่งจะมี สอง แบบนะครับแบบใสที่เป็นถุงใส่แกงเบอร์ ยี่สิบสี่ สามสิบหก นะครับแล้วก็เป็นถุงซิปที่มันจะขุ่นๆนะครับ โดยการที่ว่าเราจะเอาเสื้อวินเทจ looney tunes เนี่ยนะฮะมาใส่ในถุงคลุมเสื้อทั้งสองแบบนี้เลยทิ้งไว้หนึ่งเดือน นะครับแล้วเราจะมาเช็คสภาพนะครับว่า เนื้อผ้ามันจะเป็นยังไงมันจะแห้งหรือมันจะชื้นหรือมันจะอะไรมากไหม สำหรับราคานะครับถุงเสื้อตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ ถึงประมาณ สามสิบ บาทนะครับถุงเสื้อตัวนี้นะแต่ถ้าถุงเสื้อแบบนี้นะครับมันจะขายเป็นโลนะครับโลละหกสิบ บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพเสื้อกันเลยนะครับที่เราจะเอามาใส่ในถุงคลุมเสื้อทั้งสองแบบนะครับมาที่ตัวแรกนะครับจะเป็น Taz เอเลียนนะครับ Taz เกาะอยู่ในยานของเอเลียนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นสภาพนอตนะครับ เนื้อผ้ามันก็จะแห้งๆนิดนึงแต่ไม่ถึงกรอบมากเราเช็คสภาพก่อนใส่ไปในถุงนะครับเราจะมาบอกสภาพกันอีกทีนะว่ามันรู้สึกยังไงเวลาจับเนื้อผ้า ตัวที่สองนะครับจะเป็นแทสมอไซค์นะครับลายหน้าหลังนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นนอตเช่นกันนะครับ เนื้อผ้าก็จะปกตินะครับนะไม่แข็งมากไม่ชื้นมากอะไรประมาณนั้นแล้วสำหรับตัวที่สามนะครับจะเป็นสกูปี้ดูฮาเล่นะครับตัวนี้ก็เป็นสภาพนอตเช่นกันนะครับ เนื้อผ้าก็ปกติผ้าไม่ตายนะครับสำหรับตัวที่สี่ก็จะเป็น Taz กับแฟนนะครับสภาพนอตเช่นกันไม่มีตำหนิขาดข้างดูนะครับพวกนี้นะ สภาพเนื้อผ้าก็ปกติ เดี๋ยวเรามาทำการเอาเสื้อพวกนี้ยัดใส่ถุงเลยนะครับมา
เอ็งถ่ายไปเลย ครับ เดี๋ยวพี่จะไปใส่ speed เอาเอง
ตัวแรกนะฮะ ไม่เคยใส่เลยนะครับผมไม่เคยใช้เลยนะถุงแบบนี้แต่ผมอยากมารีวิวให้เพื่อนๆดูเผื่อสายประหยัดหรือสายเก็บสภาพ ควรใช้แบบไหนดีหรือมัน ถ้าทิ้งไว้หนึ่งเดือนสภาพมันจะเป็นยังไง นี่นะครับ ตัวที่หนึ่ง รังไข่นี่เราเจาะได้ ได้เลย อย่างของบ้านเราเองนะครับ เจ้าของช่างแม่ง เจ้าของรังไข่นี่ก็คือคนถือกล้องของเราเนี่ยแหละฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่สตูดิโอ KSNAP Official นะครับ
ยัดให้ในรังไข่
มันใส่ยังไงคือ ใส่ยากอีหลีเด้อ อ่า ผมอาจจะไม่เคยใส่ก็ได้
ลื่นกู
เตรียมมาอย่างละสองถุงนะฮะเพื่อที่จะมาใส่ รีวิวให้พี่ๆดูกันเลยนะครับ กูนี่ชอบพูดตะกุกตะกัก นั่งตัดต่อเองก็ create เอง มาแล้วเราก็ต้องปิดถุงด้วย ไม่ให้อะไรมันเข้าไปได้เลยนะครับ
Okay.
ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับกับการเอาเสื้อยัดใส่ถุงนะครับ แล้วอีกหนึ่งเดือนเรามาดูกันนะครับว่าสภาพเนื้อผ้าของแต่ละถุงมันจะเป็นยังไงนะครับ ครบแล้วนะครับหนึ่งเดือนนะฮะที่เรานำเสื้อทั้งสี่ตัวนะครับมาใส่ในถุงคลุมเสื้อทั้งสองแบบนี้นะครับเราจะมาเช็คกันนะครับว่าถุงคลุมเสื้อแบบใสสภาพผ้าที่ใส่มาตลอดหนึ่งเดือนจะเป็นยังไงนะครับมากันไปกันที่ตัวแรกเลยนะครับ สภาพเสื้อที่สัมผัสได้นะครับจากการใส่ถุงคลุมเสื้อนะฮะก็ เนื้อผ้ามันก็จะแห้งๆกรอบๆนะครับนี่นะ กรอบมากเลยหยาบๆนิดนึงนะครับ เราไปต่อที่ตัวที่สองนะฮะนี่ สำหรับตัวที่สองนะครับก็แห้งแล้วก็กรอบเหมือนเดิมหยาบ ตัวนี้นะครับจะเป็นถุงคลุมเสื้อแบบที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ จะถอดง่ายนิดนึงนี่ ตัวนี้ก็จะสภาพ นุ่มๆฮะนุ่มๆไม่กรอบมากเท่ากับตัวนี้นะครับ ผมมาเปรียบเทียบความแตกต่างให้เห็นเฉยๆนะว่ามันนุ่ม จับเนื้อผ้าดู รู้เลยนะครับทั้งสองมือนะนี่ เทียบกันเลยนะครับ ตัวต่อมานะครับ สภาพเนื้อผ้าก็จะนุ่มๆเช่นกันนะครับ ใส่ถุงคลุมเสื้อไว้ยังไงผ้าก็ไม่ตายแน่นอนนะครับหรือถ้า พี่ๆท่านไหนนะครับใส่ถุงคลุมเสื้อไว้นานจนผ้าตายอะไรอย่างนี้แนะนำผมได้นะครับแบ่งปันความรู้กันนะเพราะว่าผมได้สอบถามข้อมูลจากพี่ๆในกลุ่ม พวกบ้าเสื้อ looney tunes เอ้ยเสื้อการ์ตูนนะครับ เขาบอกว่าใส่ถุงคลุมเสื้อไว้แบบเนี้ยมันไม่ตายหรอก แต่สาเหตุที่ทำให้ผ้าตายนะครับ คือสำหรับคนที่เป็นสายเก็บอะฮะสภาพน็อตๆที่มาจากโรงงานแล้วไม่ซักเลยไม่ผ่านน้ำเลยแม้แต่หยดเดียว วิธีสังเกตผ้าตายนะครับ ขอเพิ่มจาก อี พี ผ้าตายนะ ที่ผมเพิ่งทำไปใน อี พี พิเศษสองนะครับ คือการที่จะมีความสงสัยว่าผ้าตายหรือไม่ตาย เราจะต้องดูจากคนขายที่เขาบอกว่าอ่าตัวนี้น็อตเลยครับพี่ ถ้าเขาบอกไม่เคยผ่านน้ำมาเลยเนี่ย เราต้องตังหงิดใจแล้วว่า เฮ้ยผ้ามันตายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าผ้าตายคือคนขายเขาต้องบอกว่าผ้าตายนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาบอกสภาพน็อตแต่พอเราได้มาปุ๊บเรามาดึงนิดนึงขาดอย่างนี้พ่อค้าต้องรับผิดชอบนะครับสำหรับเสื้อนะ แต่ถ้าเขาแจ้งเราเรียบร้อยแล้วว่าเออผ้ามันตายนะ แต่เราได้มาเราไม่โอเคเราก็คุยต่อรองกับเขาได้นะครับ ว่าจะยังไงนะฮะ มา มาแล้วมีการ request มาจากพี่ๆในที่เข้ามารับชมในช่องผมนะฮะ บอกว่าที่พี่ถ่ายแซสสายฟ้าฮะ ผมอยากรู้มากเลยว่าพี่ทำแสงยังไงให้มันออกมาเป็นแสงอย่างนั้นได้ อ่า เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สายสายฟ้าไว้ให้ด้านล่างนะครับ มันจะเป็นลายสายฟ้าที่มันลอยๆขึ้นมาฮะ มันเป็น Easter egg นะของตัวสายฟ้า แต่ตอนนี้สายฟ้าไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แบ่งปันไปให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับที่มันเป็นแสงออกม่วงๆนะครับ ที่มันเด่นขึ้นมาขนาดนั้น ผมใช้ไฟ backlight ในการเสียบปั๊บแล้วก็ปิดไฟนะฮะ นี่ นี่แหละครับ ถ้าตัวไหนมันมี Easter egg มันจะซ่อนอยู่ในไฟ backlight พวกนี้นะครับ มันจะทำให้สีมันดูเด่นขึ้นนะครับ ในทุกๆคลิปผมที่มันจะเป็นแสงม่วงๆ คือผมใช้ไฟ backlight ทั้งหมดนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปรียบเทียบถุงคลุมเสื้อนะครับ อ่า แล้วผมจะมีกิจกรรมแจกเสื้อ Looney Tunes เก้าสิบ นะครับ สอง ตัว เดี๋ยวรับชมกติกากิจกรรมได้ใน อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็ถ้าชอบกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเรา chadol Official ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ